สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้คิมหันต์แทรกเตอร์พาไปชมมหินทรา 50 แรงม้าคันนี้ ไถนากันครับ วันนี้มาส่งมอบที่อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นี่ครับ มือใหม่รถใหม่ ฝึกใช้งานกันครับ ดีหน่อยนะครับ วันนี้มีพื้นที่ให้ฝึกให้ลองครับ มือใหม่จริง ๆ ครับ ไม่เคยขับรถไถเอาจริงเอาจังมาก่อนครับ วันนี้มีโอกาสได้ขับรถไถของตัวเองครับ นี่ครับ ผลงานออกมาก็ถือว่าเป็นที่น่าประทับใจครับ วันนี้มหินทรา 50 แรงม้าของเรามาพร้อมกับชุดดันดินหน้าและก็ผานหลังเป็นผานนาซาผาน5ใบ24 ครับ แล้วก็ยังมีจอบหมุนตีดินนะครับ ขนาด2เมตร10 ติดมาด้วยครับ นี่ครับขนาดรถใหญ่ครับ ต้องใช้โรตารี่ตีดินขนาดใหญ่ครับ วันนี้ได้ลองจริงๆ ก็จะเอาแค่ผานพรวน5ใบ24 ของนาซานี่แหละครับ นี่ครับดูผลงานที่เขาทำได้ครับ ผานอาจจะยังปรับตั้งไม่ได้เท่าไหร่ครับ เพราะลงรถมาก็ปรับแล้วก็เอามาเดาๆหน้างานเลยครับ ผลงานที่ได้ก็โอ้โห ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ นี่ครับ ลูกหน้ากินเยอะไปนิดนึงครับ ลูกหน้ากินเยอะไปหน่อยนึงครับ แต่รวมๆแล้ว มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์บอกว่าขนาดลูกหน้ามันกินเยอะนี่รถยังไม่เป๋เลยครับ ยังไถได้ตรงได้สวยขนาดนี้ ก็เพราะว่าน้ำหนักตัวรถเปล่านี่2 ตัน 2ครับไม่รวมอุปกรณ์ ถึงแม้น้ำหนักตัวรถจะเยอะครับ แต่พละกำลังก็เหลือกินเหลือใช้ครับ กับเครื่องยนต์ 4 สูบ 2,979 ซีซี แรงบิดอยู่ที่ 198 นิวตันเมตร ที่รอบเครื่องยนต์ต่ำๆครับ 1,260 RPM ก็รีดพละกำลังของเขาออกมาใช้งานได้แล้วครับ ใช้คันเร่งนิดเดียวครับ รอบเครื่องยนต์ต่ำๆครับ ประหยัดน้ำมันดีเยี่ยมเลยครับแบบนี้ ใช้อุปกรณ์ขนาดใหญ่โรตารี่ตัวใหญ่2เมตร10ก็ใช้ได้สบายครับ เพราะแขนหลังของเขายกได้ที่ 2 ตันเลยนะครับ ระบบเกียร์ก็ทำมาดีครับ เกียร์เดินหน้า 12 ถอยหลัง 12 แบบ shuttle ที่พวงมาลัยครับ คล่องตัวดีมากครับ เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถครับ สับได้เลยครับ โครงสร้างใหญ่ดีครับ ล้อหน้า 9.5 ขอบ 20 ล้อหลัง 14.6 ขอบ 28 ครับ เพลาหน้าเป็นเพลาตั้งระบบปิดลุยน้ำได้สบายครับ ประกบบนประกบล่างล็อกไว้อย่างดี ไม่มีรั่วไม่มีซึมแน่นอนครับเพลาหน้าแบบนี้มหินทรา 50 แรงม้าก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าใช้งานครับ ขนาดตัวก็ไม่เล็กไปไม่ใหญ่เกินครับ พอเหมาะพอดีครับทำงานได้อเนกประสงค์ได้หลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นงานนานาน้ำนาแห้งนาตมตำได้หมดครับ หรือจะทำไร่มันไร่อ้อยก็ทำได้สบายครับ เพราะโครงสร้างเขาออกแบบมา ยืดหยุ่นดีครับ ใช้งานได้หลากหลายดีครับ ถ้าท่านใดสนใจอยากจะเป็นเจ้าของมหินทรา 50 แรงม้า แบบในคลิปนี้ก็เบอร์โทรอยู่ข้างล่างคลิปนะครับ 092 535 7371 ครับ